หยุดดึงสักทีค่ะ พวกเธอต่างหากที่ดึงไปมา มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยหยุดก่อนดูตรงนั้นสิ เอาล่ะนักโทษ พวกเธอต้องมาทำเค้ก มาเริ่มแบบทดสอบแรกกันเลยลงมือได้พวกเธอมีเวลาไม่มาก โอเคฟังดูง่าย ต้องลองทำแต่พอใส่กุญแจมือก็ทำอะไรลำบากมากมาดูกันดีกว่าว่าเขามีอะไรให้เราบ้างว้าวเค้กสายรุ้งเจ๋งอะ มาลองกันเถอะอร่อยมากเลย อาหารในคุกมันแย่มากใครจะอดใจไหวได้อะกินหมดแล้วอะขอโทษค่ะทำยังไงดี โอ้ เจ้าหน้าที่มาเบลมีเค้กด้วย น่าจะใช้ได้ ต้องขโมยมา2-3 ชิ้น ดีนะที่พวกเขาไม่ได้ค้นหาจริงจังฉันมีไม้คีบยาวติดตัวมาด้วย จะช่วยหยิบเค้กของเจ้าหน้าที่มาได้ อยากกินเองด้วยซ้ำแต่ว่ากินไม่ได้ต้องเอาคัพเค้กทั้งหมดมาซ้อนกัน แบบนี้แหละเป็นเหมือนหอคอย จากนั้นก็ตัดส่วนเกินออก แล้วรู้ไหมว่านี่คืออะไรมันคือกากเพชรสีน้ำเงินและก็กินได้ด้วย เป่าให้ทั่วเค้กโห ออกมาเป็นไม้เบสบอลจริงๆเจ๋งอ่ะนี่คุณย่าดูสิคะ ใครนะ เธอเป็นคนปลุกย่างั้นเหรอ ห้ามทำแบบนั้นอีกนะโอ้เธอทำเค้กไม้เบสบอลที่เธอชอบ เก่งมากจ้ะหลานสาว ทีนี้ก็ถึงตาย่าทำเค้กแล้วมันต้องเป็นอะไรที่พิเศษ ใช่แล้วย่ามีเงินติดตัวมาด้วย นี่
Okay.
เอาคืนมาเอามือออกไปเลยนี่ไม่ใช่เงินให้เธอย่าจะใช้มันตกแต่งเค้กนี่เกิดอะไรขึ้นเนี่ย เชฟหยุดดึงมือย่าสักทีแบบนี้ย่าก็ตกแต่งเค้กไม่ได้สิ เอาล่ะมาทำงานกันดีกว่า ตกแต่งเค้กอย่างไม่รีบร้อน มีเหรียญ และก็แน่นอนต้องมีทองคำแท่ง อะไรกันอีกเนี่ย ฉันจะออกไปต้องออกไปให้ได้โอ้ ขอโทษค่ะ ย่าแค่อยากทำเค้กให้เสร็จ เหลืออีกไม่เยอะแล้วนี่ไงเรียบร้อย ดูสวยงามอย่างไม่น่าเชื่อ ตัดโซ่ไม่ได้จริงๆสว่างเหลือเกิน คุณย่าอะไรกันเนี่ย เธอทำฟันทองคำของย่าหัก มันคืออุบัติเหตุ ขอโทษค่ะแค่อยากออกไปเท่านั้น โห ในที่สุดตอนนี้ฉันสามารถหลบได้แล้วฉันทำได้ เย้ ทำไมเสียงดังจังเกิดอะไรขึ้นเนี่ย เชฟแมรี่เกิดอะไรขึ้น ทำไมเธอถึงมีความสุขนักฉันจับตาดูอยู่นะ มันง่ายกว่าที่คิดสินะ เราต้องทำเค้ก ตัดส่วนเกินออก ฉันจะทำเค้กเป็นรูปหน้าตัวเอง เพื่อหนีออกจากคุกนี้ และฉันก็ต้องทำได้ เอาล่ะ พร้อมแล้ว ดูสิ มันสวยมากๆเลย โอ้โหเหลือเชื่อไปเลยเชฟ ต้องยอมรับว่าเป็นไอเดียที่ดีมาก เอาล่ะ นี่ก่อนนะคะ บาย เจ้าหน้าที่มาเบลตื่นสิ เกิดอะไรขึ้น โอ้โห ไม้เบสบอลงั้นเหรอ เจ๋งมาก มันคือเค้กจริงๆงั้นเหรอ มาดูกันสิ เค้กจริงๆด้วย แต่รสชาติก็เฉยๆ แล้วนี่คืออะไร โอ้ไม่นะ ฉันไม่รับสินบนหรอก นี่มันมากเกินไป แต่ว่าถ้าเหรียญเดียวก็ได้อยู่ ต้องตรวจสอบก่อน โอ้โห มันคือช็อกโกแลต โอเค บางทีทองคำแท่งอาจจะเป็นของจริงก็ได้ ไม่นะ มันคือของหวาน ฉันไม่ชอบเค้กแบบนี้เลย เอาไปเลย แล้วเค้กที่สามอยู่ไหน ทำไมไม่มีเค้กล่ะ ต้องหามันให้เจอ ใครกันที่ไม่ทำเค้กนะ เธอใช่ไหม หรือว่าเธออ่ะฮะ ต้องเป็นเชฟแมรี่แน่ๆ ทำไมฉันไม่เห็นเค้กล่ะ เธอได้ยินฉันไหม ฮัลโหล อะไรกันเนี่ย ตื่นสิ โอ้ ฉันเจาะทะลุหัวเธอเลย นี่มันแปลกมากๆ โอ้ กลิ่นหอม มันคือเค้ก หัวนี้คือเค้ก มาลองกัน จมูกก็ด้วย โอ้ กลิ่นหอมจังเลย อร่อย นี่คืออาชญากรที่อร่อยที่สุดเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ ถ้าเค้กคือแมรี่ และแมรี่ตัวจริงอยู่ที่ไหน เธอหนีไปแล้ว รวมกำลังเสริม นักโทษหลบหนี ตลกจังเลยอะ ทุกคนต้องทำเค้กอีกก้อนหนึ่ง เดี๋ยวนี้ ได้เลย ถ้าไม่ว่าอะไรย่าจะเริ่มก่อน อย่าดึงสิ ย่าอยากได้ครีม โอ้สำเร็จ มาประกอบเค้กกัน ทาครีมที่ชั้นแต่ละชั้น จากนั้นก็เคลือบด้วยครีมสีชมพู เค้กจะต้องสมบูรณ์แบบ แบบนี้ และก็ด้านบน ดูสิ มันสวยและก็น่ากิน จากนั้นเพิ่มรายละเอียด ย่าจะทำจากฟองดอง มันทำให้เธอนึกถึงอะไรไหม ย่าจะเป่าลูกโป่ง สำหรับหมากฝรั่ง แบบนี้แหละ จากนั้นก็ราดคาราเมลลงไป สวยงาม รอสักครู่ โอ้ย่าต้องการหมุนเล็กๆ เพื่อเจาะลูกโป่ง สำเร็จ เอาลูกโป่งออกได้เหลือแค่กระจกคาราเมลใสๆสวมลงไปที่เค้ก สมบูรณ์แบบเหลือแค่ต้องทำหมากฝรั่ง วิธีการทำก็คือใช้แม่พิมพ์ เรียบร้อย พอมันเซ็ตตัวแล้วก็เอามาประกอบกัน และเราจะได้ลูกกลมๆมันดูเหมือนหมากฝรั่งมาก เอาล่ะใส่ลงไปที่คาราเมลของเรา ย่าจะโทรหาเพื่อนสุด love แคนดี้มาที่นี่ด่วนเลยจ้าอย่าลืมเซอร์ไพรส์ด้วยคุณย่าไม่มีใครใช่ไหมเคลียร์เอาเซอร์ไพรส์มาส่งแล้วค่ะ เยี่ยมมาก จะเปิดมันเดี๋ยวนี้ ใช้มีด กรีดออก ฮ่า และข้างในนั้น ก็มีระเบิดอยู่ ฮ่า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 มันจะระเบิดในเวลาที่กำหนด และเราจะได้หนีไป ใส่ลงไปข้างใน โอ้พระเจ้าระเบิดเหรอ โอ้ร็อกซี่เมื่อกี้หมากฝรั่งของเธอนั่นเอง ทำเค้กสิ ฉันจะใช้หมากฝรั่งสำหรับเค้ก ติดหมากฝรั่งสีดำรอบๆเค้ก และจากนั้นก็ ใช่แล้ว เราจะเคี้ยวหมากฝรั่ง เพื่อจะได้ปั้นง่ายๆเราจะปั้น เจ้าหน้าที่มาเบล เพิ่มรายละเอียดแล้วก็ออกมาเหมือนเธอมากเลย จากนั้นก็ทำอาชญากรหมากฝรั่งกัน ฮะ ดูสิ ดูเหมือนมากสุดยอด จากนั้นวางที่หน้าเค้ก และต้องมีลูกกรง เหมือนในคุกของเราไง ฮะนี่มันสุดยอดไปเลยฉันชอบผลลัพธ์ที่ได้ และเชฟล่ะ ฉันนึกอะไรที่ไม่ธรรมดา มาทำเค้กสวยๆกันเถอะ ตกแต่งลวดลายด้วยครีมสีขาว ดอกไม้ทำมาจากฟองดอง มันน่ารักมาก ดอกไม้เป็นสีชมพู เจ้าหน้าที่มาเบลต้องชอบไอเดียของฉันแน่นอน ติดตั้งน้ำพุ แต่ว่าต้องมีน้ำด้วย อย่างนั้น ก็เพิ่มแฟนต้ามันมีสีฟ้าเหมือนกับน้ำ เรียบร้อย นี่มาเบลตื่นสิ ดูสิเลิกนอนได้แล้ว นี่ กดสัญญาณเตือนเลยถูกแล้ว ฮะใครกันใครหนีฉันอยู่ที่ไหน โอ้พวกเธอนั่นเอง โอ้ทำกันเสร็จแล้วเหรอ ดีมาก ฉันพร้อมจะลองเค้กของทุกคนแล้ว เริ่มจากสิ่งที่สุดขั้วที่สุดกันก่อน โอ้โห นี่มันรูปปั้นของตัวฉันเองนี่นะ เจ๋งจัง มีอาชญากรด้วย มันลองกันเถอะ มันแปลกๆนะ โอเค มาดูเค้กชิ้นต่อไปกัน โอ้ มีกระป๋องแฟนต้าด้วย บางทีอาจจะต้องรดน้ำลงไปที่น้ำพุ เจ๋งจังเลย สวยมาก และดูน่าอร่อย ต้องลองชิมด่วนๆ โอ้ เจลลี่ สุดยอด อร่อยมาก ถูกใจฉันสุดๆ เหลือเค้กชิ้นสุดท้ายแล้ว มาดูกัน มันดูเหมือนเครื่องกดหมากฝรั่ง เดี๋ยวก่อนนะ อะไรอยู่ข้างในนะ ในนั้นมีเซอร์ไพรส์ซ่อนอยู่ เกิดอะไรขึ้นฮะ เธอถูกน็อกไปแล้ว เยี่ยม ทีนี้เราก็หนีได้ รีบออกไปกันเถอะ โอ้ เราต้องการกุญแจ ดีมากจ้า รีบไขกุญแจกันเร็ว เร็วเข้า ปลดปล่อยตัวเองซะ เย่ เราเป็นอิสระแล้ว เย่วิ่งกันเถอะค่ะ หนีเร็ว ถ้าเธอชอบวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ช่องของเรา และเจอกันใหม่นะ บาย